ต้องรีบใครเอาให้ตายอ้าวแล้วไม่ได้ครับต้องถอยแล้วฮะ
พ่อมาครับ โอ้เสียเลยครับผมเรียบร้อย
ตีไม่ให้เขาตีฟรีนะครับแล้วก็ยิงนิ่มๆไป3ทีก็เรียบร้อยนะครับได้มังกรอีกหนึ่งตัวครับ
ไม่ทันนะ
ครับผมเงินห่างไป 8,000 แล้วฮะ
สายอยู่ ซ้ายไปนะ
เอาแล้วลุมตี turret โอ้โหเลือดหายไปเร็วมากครับแล้วเรียบร้อยครับ turret ตรงกลางฮะ
เอกโชกุนไล่แล้วมาพี่เสกโอ้โห
รวมถึง inhibitor แล้วแฟดมา stun ใส่คอกี่โอ้เจอคอร์รัปชันตายตรงนี้แหละครับอย่างที่คุณมาชิบอกครับตายอยู่ครับ
combo น่ากลัวมากฮะ
main damage หายไปครับไม่รอช้าแล้วฮะ
ด้านเลนตอนมาโดมินัสสตันไว้แพทครับยังไงหมุนแต่เลือดไม่มีให้หมุนบินไปก่อนเลยครับผมตอนนี้และดูสกายไลท์มาโซนไว้แต่ดูครับผมโอ้โหตัวใหญ่จริงๆครับโลดิต้าครับเลนตอน
แล้วก็โดดทุบมาอ้าววอลล็อกยังแรกอยู่แต่ก็ตายไปครับ
โอ้ไม่ไหวครับไปเสียบครอบก๊อตเจเจรู้นั่นดีมีปัญหาแล้วนะครับผมและดูครับโอ้เคเนนติครับผมเมื่อกี้
หลังไปสองครับ โอ้โหยังเหยียบแท็บอยู่ครับ ยังอยู่ครับโอ้โหแล้วดูอินเดโซไม่รอดแน่นอนครับ
ชัดเลยครับ ไปแน่นอนครับผม
แจงก็ฟอร์มยกไปแต่ดูเหมือนจะช้าไปแล้วครับสำหรับสกายไลท์
ครับ
และเจเจนะ
แทรปอันนั้นนะครับ
ไหลมาแล้วในจังหวะนี้โอ
โอ้ย้โดนครับผม
แล้วยังไงเอ่ยพยายามจะยัดใส่ตัวของเคสลินครับแต่อยู่ทางด้านหลังหันไปยิงนั่นดินูนนีตายแน่นอนครับแต่ตัววอลล็อกพยายามไปช็อตอยู่เปิดหมีเข้าไปใส่พิกาจูอย่างนี้ครับแต่ก็แลกไปด้วยแอนนี่แต่ทางด้านหลังครับตัวของคนดักมาแล้วครับแล้วไหลเข้าไปเอซิโนโฮซูมาอย่างนี้ไม่รอดแน่นอนครับ
ตอนดับพังมาเลยครับ ก็ไลครับเป็น double kill ไปของกอตเจแล้วพี่เสกครับบินไปตามเพื่อนเลยครับ
แล้วเป็ดเข้าไปดึงไปจังหวะนี้เป็นสกายไลท์ครับโดนเข้าไปชุดใหญ่สกายไลท์หายไปเลยทีเดียวแล้วเกิดมวยเกิดขึ้นแอสซาเมตอรี่ยัดใส่ทางด้านหลังเข้าไปเป็น double kill ของแนสไปแล้วแต่ตอนนี้จิงยังคงโซโล่อยู่กับ2คนครับแล้วก็เก็บ kill เป็นแอสของ AQ ไปครับ
โอ้กินทีที่เล่นเทอีกแล้วนะเป็นการเปิดประเด็นเหมือนเดิมเลยครับแฟดมา
ครับผม ก็เริ่มไปแล้วเหมือนกันครับแล้วปล่อยกุ้งไปเป็นสกายไลท์ครับในจังหวะนี้โดนป้อไปแล้วยังไงเอ่ยได้ turret ที่เรียบร้อยแล้วครับคุณเอฟซี่ครับ
ครับเราสไลด์ไปแฟดเข้าไปกลางวงเลยครับเลือก
ครับผม
stun ไปที่วายครับแต่ว่าโดนเฟรมชอมเปอร์กับ
ครับผม
ไทเทอร์เวฟเข้าไปตอนนี้เจมเต็มเหมือนกันครับแล้วกินทีต้องถอยออกมาก่อนครับวายพยายามจับอย่างเต็มที่แล้วแต่ฟีดพยายามจะหนีออกไปฮะ
ครับผม ผลักออกไปครับ แล้วแฟดเข้าไปเฟสเดอะบล็อกไปเลยดีครับ
เปิดเดอะบ็อกสวยมากครับเราต้องดูครับ
แล้วสวนเลยครับในจังหวะนี้ครับเริ่มแทงเข้าไปแล้วเลยผู้เอกเข้ามายิงฟรีมากเลยเดียวครับสำหรับการเนเดวิลครับเหลือเพียงแค่ตัวของลอยกับวอลล็อกเท่านั้นครับพยายามจะยิงอยู่แต่ตัวของลอยก็โอ้โหลูเซียนเจ็บจริงๆครับแล้วก็ขี่กับไลท์สลิงเกอร์ในจังหวะเมื่อกี้ครับเก็บ kill ลอยไปได้ครับ triple kill จากการเนเดวิลครับเหลือเพียงแค่วอลล็อกตัวเดียวเท่านั้นครับ
ไปครับ โดนด้วยครับโดนแน่นอนนะ
ไม่ไหวแล้วครับในจังหวะเมื่อกี้ครับตัวความหวังไปกินทีฝ่าเข้าไปครับลุยเข้าไปในจังหวะนี้ยังไงเอ่ยครับกินทีดาร์คมาเสร็จแล้วดึงไปด้วยเดอะบ็อกครับแต่ไม่ได้ slow ใครแต่อย่างใดแต่อินเทโซถูกเก็บค่าไปเหมือนกันครับจากตัวของเวสดอร์ครับสกายไลท์ก็ไม่น่ารอดครับไม่เอา
ไล่ดุดันสไตล์ AQ จริงๆครับโอ้โห ย้ายเข้าไปเลยแล้วต้องชมเคสเลยครับ
เพราะผมพูดถึงความเด็ดขาดที่ชัดเจนนะครับ BKT draft แชมเปี้ยนมาค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่า
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าในเรื่องของการประคอง fight เนี่ยผมว่าทางตัวของ Fantastic Five ก็ใช้ย่อยเช่นกันนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับ แมตช์รอบ grand final ครับ ระหว่าง Bangkok Titan กับไซงอนแฟนตาสติก5นะครับ เข้าไปดูเลยครับ
ก็อย่างที่เราเคยพูดหลายครั้งนะครับพวกตัว แชมป์ตัวเปิดดีๆทั้งหลายแหล่นะฮะค่อนข้างจะแพ้ทางจันน่านะฮะแล้วเกมนี้จันน่าน่าจะเป็น key หลักของเอเไฟพอสมควรเหมือนกันกับการเบรกเกมบุกของจอวันโฟกับ CS นิดนึง
เอาละครับนี่ครับเหมือนจะมุดมาครับผมมุดมาครับ
โอ้แล้วเป็นตำแหน่งที่บอร์ดของ BKT ด้วยครับ
อ้าวควิกดอด้วยฮะโอ้โดนแล้วครับทางลอยครับเอ็กซ์ซอแล้วมาแบบนี้ครับฮิวครับแปดออกไปด้วยครับลอยเสียทุกอย่างแล้วโดนแซกไล่ตีแล้วแปดก็ไปตบครับ
Exhaust ครับ แฟดครับ
เฟิร์สปาตบไปของทางตัวจินกี้นะ
First Blood ครับ ยังไงซาแซกก็ต้องใช้แล้วล่ะครับไม่งั้นก็ไม่ได้อะไรนะ
ใช่ ครับแต่ตอนนี้จินกี้ครับมาแล้วตรงกลางครับอิลัสติสลิงช็อตมาไล่ใส่ G4 ครับเราหลบชามได้สวยฮะพยายามจะทนประคอง damage ไว้ครับโดยที่ไม่ให้ตัวเองเสียแฟลชนะครับตอนนี้ครับโอ้มี
ครับผม
buff Raptor ฮะเจอโทเทมนะครับตอนนี้แต่ขึ้นมาครับ
อ้าว
เอาละไงครับทางตัวนี้ครับโอ้แฟดเสียบเลยครับตอนนี้ครับเราเต้าไม่มีแฟดครับตบอีกห่นึ่งรอบครับไม่น่ารอดครับอุเซเซ่ครับไปครับ 2ตัวครับทางด้านเลเวล6ไปที่เรียบร้อยแล้วจาวานมาตรงกลางครับสมิลัดหนีก็เสียบเข้าไปครับแต่ชามทันนะชามกลางทางครับออติมาสวยมากแล้วอีกไนท์ใส่ตัวนี่ครับ
แฟดเลยครับ โอ้ ยอูซีเซ เรียบร้อยครับ หมด เอาไงครับ โอ้โดนชามสวยครับ มาสกรีนให้เลยครับ
โดนใส่กันครับเรียบร้อยครับแต่ว่าตีโฟจะลากลงกลับไปได้ไหมเขาพยายามจะสร้างกำแพงป้องกันครับเสียบเข้าไปครับเรียบร้อยฮะให้คิว0.x ไปครับผมนะอะไรประมาณนั้นแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงดูดเข้ามาครับดึงดูดก็ฟาดตูดเข้าไปชามเข้าไปหนึ่งทีครับ
ครับเลเซอร์ไว้ก่อนไม่ได้ครับ ดูใช่ครับอาจจะช้ำอยู่
G4 ก็ถอยแค่นี้ครับผม
พอ
นะมีแซกครับจ้าเอครับอิลัติสลิงช็อตเข้ามาครับ G4 เจ็บมากครับใช่เลดเบลใส่ด้วยครับตอนนี้แต่นี่ครับวาเลนมาครับวาเลนเขามาครับ ulti ไม่มีครับแล้วนี่ครับแจนหน้ามาอีกหนึ่งตัวครับจับลอยใส่
มีเลดบัฟด้วยครับ อ้าวมาครับวาเลนครับ โกเกี่ยวโดมิเนียนครับ ล็อกไว้สวยครับ
G4 ครับตอนนี้นะครับพยายามจะใช้ skill ใส่ครับแต่นี่ครับใช่วาเลนมาสวยมากครับแต่จะโดนแทนหรือเปล่าครับโอ้ยนี่ครับเข้ามาใส่พงใส่
โอ้ต้องชมวาเลนครับ
ultimate ครับมันโซนสวยมากครับยูซี่แล้ว
โอ้รวบ
G4 เหมือนจะไม่รอดครับแล้ววาเลนก็รอดจาก team fight ส่วนด้านล่างไม่นะโดนลอย
โอ้โห
solo kill ครับสงสัยไม่แล้วสงสัยหัวเทียนบอดครับโอ้เต็มๆนะครับลิฟไทยมาปากธงก็มาครับพยายามจะหนีครับโอ้และนี่ครับ ulti เดฟชาร์จเข้าไปครับแต่ไม่หิวครับปล่อยเข้าไปฮะ แล้วนี่ครับอาลีก็เดินมารอบูบับนะครับผม แล้วด้านล่างครับโอวาเลนโดนเลยครับโอ้
ช็อตนี้วาเลนน่าจะลำบากครับเอาถอยครับเกี่ยวจิงกี้ได้ครับ
นะเลดเบลครับตอนนี้ครับบอลหลอกมาครับไปจับใส่ครับโอ้นี่ครับ
G4 มาครับ
โดนเลยฮะแต่คุณได้รับเยลลี่ฮะรสองุ่น1 EA ครับเรียบร้อย
แล้วก็ให้ว่าให้ลอยถ้าคุณรู้ว่าอาริเป็นประเด็นเอ้าเหมือนเลี้ยวผิดหรือเปล่าลอยครับ
ครับใช่ นี่ครับขออภัยครับตอนนี้ครับลอยโดนครับเลสบาลครับลอยโดนโฟกัสอยู่ตอนนี้ก็สมัยไล่สโลไว้วอลล็อกประจำล็อกไว้ก็วอลเล่นอยู่ด้านในเขาเล่นเลียวดาเมจมาอีควอไลเซอร์มามอนซูนผลักออกมายังไงต่อครับเดียน่ายังไกลอยู่จากทีมไฟครับใช่วาเลนดึง
วาเลนชนไว้ให้อยู่ครับ
damage ไว้ได้เยอะมากนะโห damage ที่โดนมาค่อนข้างหนักนะครับสำหรับทางบางปล่อยให้ทางตัวแฟนตาติกไฟเนี่ยเขามาออกกันข้างล่างเยอะๆนะแล้วก็โยก
กลายเป็นว่าปล่อยให้ท่านนะ หลอก
<laughs> โยกไปอยู่ตรงกลางนะฮะ
ก็น่าจะได้นะโอ้แซกมาพอดีครับ
ใช่
ไม่ทัน ได้ตีไป2ที
ตอนนี้ครับโดนอีกแล้วครับโอ้โดนชากระพุ่งใส่แรงมากโอ้ไม่กลัวเลยครับโดนเอ็กซอร์ครับผมโอ้ยหลบพยายามจะหลบ
เอ็กซอร์ครับ
skill ครับแต่นี่ครับโอ้แฟดออกไปครับโอ้แต่นี่พยายามจะไปตามมอนซูนะแล้วนี่ยังไงมีเกาะอยู่หน่อยหนึ่งแล้วปาดเข้าไปกับเรียบร้อยครับโอ้แล้วยังเหลืออยู่แต่ไม่พอครับคุณผู้ชมครับนี่2ตัวนะฮะปานมาเซส skill โอ้แฟดสวยใช่ฮะแล้ว
โอ้เมคเพย์โอ้มอนซูนครับ 2 ลุม 1 นะครับครับ แต่
ตามมาโอ้โหไม่รอดครับ2เลนครับไม่นาสมาครับโอ้
เอาจริงเหรอครับไม่นะจริงเหรอครับไม่นะจริงเหรอครับ
ไม่น่าได้ครับ นะระวังโดนนะฮะเดี๋ยวจะโดน
วาเลนอยู่นะครับ
ใช่แล้วมากันเต็มเลยครับผมนะแซกมาแล้วครับหน้าสั่นแน่นอนครับผม
ตอนนี้จะยังไง ลอยก็
นี่ครับจากเอครับดูนะฮะตอนนี้ครับลอยและทีมงานวาเลนเหมือนจะวูบเลยฮะแล้วจาวานมาครับมอนซูมันจะผลักไปแต่ออปติมัสโดนเจ็บมากครับจีโฟมันจะพุ่งใส่ครับอาลีเป็นศพไปแล้วนะยังไงต่อครับตอนนี้ครับนี่ครับจินกี้โดนครับอีควอไลเซอร์มาจากทางรัมเบิลครับจีโฟจะตายครับโดนไม่นานครับแต่ลอยมันจะไปไล่ยิงลอยไล่ยิงอยู่ตอนนี้ครับโอ้วอลล็อกอยู่ด้านในครับลอยยังไม่ตายลอยยังไม่ตายอ๋อเยลลี่แตกสลายเอาละครับยังไงต่อตอนนี้ก็วอลล็อกเปิดระเบิดเป็นฟูเมลสกับเก็บเยลลี่เก็บเยลลี่กับเรียบร้อยแล้วเซแล้วแซกตายไปหนึ่งตัวกับเหลืออยู่ตัวเดียวก็คืออูซี่กับลาก่อนลาก่อนลาครับตกเข้าเสียงกระซิบของเหยื่อมารหรือเปล่าฮะ
ออนเดอะฮันครับ เอามอนซูนผิดทางไหมครับ ลอยครับลอยครับ สมัยครับ อูซีซี่เหมือนต้องการครับ จะเยอะนะครับ นี่ จริงเหรอครับ
นี่มากันเต็มครับโอ้แต่วอลล็อกนี่รุ่นเฮฟวีเวทอยู่นะฮะเปิดเบนฟูเมลซครับจีนี่ฮะเนี่ยสุดเอ็กมาครับเจโฟฮะมายืนข่มๆไว้ฮะ
จริงเหรอครับ จริงเหรอครับ
โอ้โหแล้วนี่เขาวอลหมอกด้วยนะฮะ
คือ ถ้าเดินลากมาเป็นรูเล็กๆอย่างนี้นี่ G4 กระแทงไอ้007แทงโสดนี่รู้เรื่องเลยนะฮะ
จะเอาโอ้โดดมาอย่างนี้ครับเห็นแล้วเสียวเดดไลน์ไม่พอครับอีควอไลเซอร์มามุมนี้ครับเอาวางนะเกโปมาถึงด้านในคอเลเรียว
เอาเลยครับ อ้าวผิดเหลี่ยมแล้วครับไอ้โคไลเซอร์
damage ลงมาแรงก็แจหน้าโดนไปเต็มๆแซกตายตามไปติดกันแล้วด้านหลังครับเอาแลกกับเจโฟไปแต่ไฟนี้คุมได้อยู่ฮะเอาแต่ว่า cancel ไปฮะมาไล่ slow ครับใช่ครับจะเอากลับบ้านครับแต่นี่ครับโอ้โหมีโอเมนฮะกดโอเมนใส่หน้าครับแต่
โอ้ครอบสวยครับ จริงเหรอครับสมัยครับ
damage แรงมากครับโอ้ยดึงกลับมาหนึ่งทีแล้วครับซิเวอร์มาครับจะเอาแซกครับจะเอาแซกครับโอ้
จริงเหรอครับซิลเวอร์มาครับ โอ้ไม่ได้ครับ
ขาดไปนิดเดียวฮะคุณผู้ชมฮะ
แต่เหมือนจวันโฟมาด้วยนะครับ อ้าวเลสครับ
นะเมื่อกี้ผมจะใช้คำว่า Space Create ก็ไม่กล้านะฮะเพราะว่าอันนั้นเป็นความห้าวมากกว่า
ห้าวครับ
นะฮะ นะก็ถือว่าได้พยายามก็เกือบได้แหละนะก็เกือบได้นะครับแต่เสียดายฮะขาดไปนิดเดียวนะฮะ
โอ้ตัวนี้เจ็บครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวนี้เจ็บครับ
อุ้ยแรงจริงครับแฟดเลยครับอุ้ยแล้วอาลีมาครับฟับฟับฟับอ้า
แฟดเลยครับ อ้าวสุดทองครอบเลยครับ
ย แล้วยังข้อไปได้อยู่ครับจะมีใครต่อไหมโอ้แฟดจะตามครับ
โอ้แฟดชามเลยครับ
ออปติมัสนะรออยู่ครับรอมาให้กันให้เยอะครับอีควอไลเซอร์มาแบบนี้ฮะเปิดเพลงคอสเคสมาครับแล้วนี่ครับสัญญาแล้ว
นะนี่รอ teleport ครับ
teleport ครับเอาวงแตกสิฮะแล้วพุ่งใส่ครับอาลีบอกมันอยู่ไม่ได้โอ้โหแรงมากแรงมากครับจีโปโดนชามครับมอนซูมมาผลักช่วยครับออปติมัสแปดออกไปแล้ว
มานี่โอแฟดต่อยเลยครับ
ulti ลงมาครับอาลีตายครับลัมเบิลโดน
หายครับด้านหลังลอยครับ
ulti ครับเอาเกรฟตายเหมือนกันเอายังไงอีลาติซิงช็อตมาทางด้านหลังครับตัวของทางเดียนาดับคิวจาวานกำลังมาจาวานกำลังมากำลังมาเข้าไปด้านในครับโอลจีโปไปไล่ไม่นานฮะแต่แปดนี้ไปครับแล้วพยายามจะโดนลุงครับคาร์ดคิซึมมาช็อตนี้ครับเปิดเกาะในช็อตสุดท้ายแต่ไม่พอนะครับยังไงต่อตอนนี้
จวันโฟกำลังมาแล้วครับ อ้าว ไม่นัดแฟดหนีเลยครับ
damage เหลือน้อยแล้วซิเวอร์ยังอยู่ครับเป็น fight ที่ปิดไม่ลงนะฮะครับจะนานนะเจอตัวแล้วครับตอน
007 007
นี้ยังไงครับด้านหลังออปติมัสเข้าไปแต่โดน ulti ครับโอ้ออปติมัสโดนหนักมากครับตัวแรกเลยฮะแล้วนี่ก็เลสเบลมาในแบบนี้ครับโอ้ยังไงครับพยายามจะพุ่งมาใส่อาเซเซ่ครับลัมเบิลครับแต่ก็ถอยไปแล้วครับ
ออนเดอะฮันไปครับ วาเลนครับ ลอยครับลอยครับ เข้าป้อมกลางแน่นอนครับ
โอ้โหสปริตแลดมาฮะเจอ
เท้าเป็นล้านเลยครับนอติลุส
นะโอ้โห
ถ้าอันติเนี่ย
นะ
คุ้ม
ไปแล้วไปเลย
กับอาลีเนี่ยคุ้มมาก
แล้วนี่ครับโอ้ knock up ไป2ตัวครับแต่พยายามจะทำ damage ต่อทางด้านในครับโอ้นี่ครับอาเซ่โดนเจ็บมากครับแฟดหนีออกไปกดสัญญาเฮากลาสครับนางตัวไมนัสก็ยังอยู่ครับวอลล็อกโดนเจ็บมากนะครับแรงจริงนะซิเวอร์แรงจริงครับต้องถอยแล้วตอนนี้
ไปครับ
damage ของซิเวอร์มันจัดจ้านจริงๆนะโอ้แล้วนอติลุสครับเป็นปุ๋ยเลยฮะแรงจริงๆครับลิโคเชตครับ
โดนเลโกเชต ชิ่งครับ โอ้โหเกือบได้ครับ
มังกรไปแล้วอีกหนึ่งอย่างครับ3 stack แล้วนะสำหรับมังกรตอนนี้ครับ
3-3-3 เท่ากันใช่ไหม
เราตีโฟอยู่ด้านในสองสายหัวเทียนบอดครับ ultimate ลงไปแล้วตอนนี้ครับลอยครับไป2 ตัวโอ้เรียว damage ครับโอ้โหได้กินอะไรไม่ไหมนะแล้วยังไงต่อครับเดดไลน์พยายามจะตามนะครับโอ้โหมันเกิดขึ้นเร็วจริงๆนะคุณผู้ชมเจ็บมากอีควอไลเซอร์มาแบบนี้โดนไปตัวเดียวเลสเบลมาแบบนี้ไม่ค่อยดีแต่ทางด้านล่างก็เหมือนมีการงัดกันเหมือนกันครับนี่อะไรฮะเอาตี
โอ้สปริตรัดไปนู่นเลยครับโอ้โหสวยครับ โอนคืนกี้โดนจังหวะ ไม่ค่อยคุ้มครับ ตีป้อมครับ
turret ครับเอ้านะแยกกันบวกครับโอ้บวกกันนัวมากครับตอนนี้แต่ทางด้านบนก็ยังไม่มีอะไรครับประคองกลับไม่ได้แล้วนี่ครับจีโฟครับโดนแล้วครับโอ้โหเจ็บมากครับแล้วมากันเยอะมากอีกไหนเราพุ่งใส่ไปครับเรียบร้อยฮะแล้วด้านบนได้ยังไงนะก็ยังไม่มีอะไรครับยังไม่ได้ป้อมครับแต่ก็ถ่วงเวลาไปได้เยอะฮะนะโอ้ไปเร็วมากครับไปเร็วมากก็ค่อยๆนวดค่อยๆนวดครับเรียบร้อยครับได้แล้วฮะแล้วก็กลับไปโดยสวัสดิภาพครับผมแล้วนี่จะเอาครับจะดีเหรอนะหาจังหวะโดดไปครับ
ไม่ได้ป้อมครับ ไปครับผม เอา
นะโดดมาหลอกๆก็โดดมาหลอกๆปล่อยให้นะตัวของเดียน่าครับนะอยู่อย่างนี้ใช่ครับ
นะครับ สปีดไปมา คือตอนนี้ไดนาโคตรโคตรแรงเลยครับ
โอ้อยู่ค้ำวอร์ดเขาด้วยฮะ เอาอยู่ในวอร์ดเขาด้วยครับเอาแล้วไงฮะ ไอ้ยา นะจะโดนหรือเปล่าครับโกงมาครับจ้าเอนะมาครับเอาแฟดออกเลยครับเอาชามไปแล้วครับต้องตายแล้วมั้งเนี่ยต้องตายครับตอนนี้สัญญาเฮากลาสครับโอ้โหมากันเต็มแล้วเกรฟมาในช็อตนี้ครับมอนซูนมาโอ้จะดึงไฟจะดีเหรออีควอเลเซอร์มาแบบนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วก็แซกมายืนค้ำไฟไว้วอลล็อกจะตายครับกดสัญญามาหนึ่งที
ออนเดอะฮันแฟต อ้าวมางานมาครับ อาลีครับ ลอยครับ
double kill ของไซนอนคอตดิกไปต้องไปครับโอ้
ต้องถอยแล้วครับ
ulti ของนอติลุสครับเบรกการต่อสู้ได้สวยฮะโอ้เมื่อกี้ไม่ใช่เลยฮะ
วอร์ดอันเดียวเท่านั้นครับ
1วอร์ดครับผมคุณผู้ชมครับ 75 โกครับ
บารอนจะเกิดครับ
ตึงอะตึงมากเลย นะฮะแล้วนี่ครับปิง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 มาโดดใส่ครับเปิด On the Hunt ครับอ้าวจาวานโดนครับบังคับไม่ต้องถอยครับวาเลนโดนกันแล้วคอร์เรียว damage แบบนี้ครับจีโฟเข้ามาทางด้านในครับเอาไม่ใช่แล้วเอากดสัญญาโอกาสครับมอนซูนผลักออกไปครับตอนนี้อ้าวสัญญาเหมือนกันครับแล้วด้านในจีโฟอยู่เยอะมากครับคัตคิซึมลงมาแบบนี้ครับเอาตายไปก่อนเลยวาเลนก็ตายตามไปหนึ่งตัวครับแต่ว่าด้านหลังก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับโอ้โหจาวานเจ็บมากและจินคีอยู่ทางด้านในครับโอ้โหมาไปเข้ามาหลบได้สวยฮะแล้วแซกพยายามจะโดดเข้ามาครับนี่ครับยอยพยายามจะใคร
อ้าวไปโคละ ทางเลยครับ โดนชามครับ โอ้หนีได้ครับ อ้าวมอนซุนไปแล้วครับ โอ้หลบชามได้สวยครับ ลอยโดนไม่ไหวจริงๆครับ
แล้วไม่ไหวครับแต่ว่านั่นแหละยังลากคนไปตายได้ครับจาวานตายเหลืออยู่ตัวเดียวคือวอลล็อกครับวอลล็อกเหลืออยู่ตัวเดียวยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับโอ้ยังพยายามจะหวดอยู่ครับพุ่งเข้าไปเปิดเป็นแมวซ้ำหวดก็ไม่ได้แล้วลากไปได้เลยครับคุณผู้ชม
ก็ซิล่าอาชันครับ โอ้โห โอ้โหแลกไปได้ครับ โอ้โห
โอ้แต่ซิลเวอร์นี่แหวนจริงสมกับเป็นสกอยซอย7
<laughs> ไปว่าเขานะครับ
ก็วิ่งแหวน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 ไง <laughs> ไม่ได้ว่า โอเคครับเขาก็พยายามจะเคลียร์วอร์ดแล้วก็โซนบริเวณบารอนเนาะนะฮะแล้วก็ได้ปูด้วยนะหนึ่งตัว
รู้นะครับนั่นเอเจไฟเขารู้นะฮะว่าอยู่ใน bush
นั่นสิ
เดี๋ยวแซกโดดมาเข้านี่สองเด้งนี่ร้องเลยนะครับ
นั่นสิเห็นแล้วเสียครับสับเปิดก่อนเลยครับโอ้แรงมากครับซอนย่าไปก่อนครับตอนนี้ยังไงครับคาตาคริซึมมาขังไว้ได้สวยฮะไม่นานแล้วเพื่อนอยู่ทางด้านในแซกเข้ามาเลชเบลใส่ไว้ตอนนี้ก็แต่
อ้าวเปิดก่อนครับโอซีเซ่ครับ
G4 เข้ามากดโดนสัญญาเฮากลาสแบบนี้ครับจะแลกไปแต่ไม่ไหวแล้วฮะด้านนี้ยังไงครับแซกตัวจะแตกครับเหลือเจลลี่
โอ้ยคนที่ damage ครับ
ก็เลยเป็นเรื่อง damage คุณผู้ชมแรงมากแล้วอาลีตายครับโอ้เลยอยู่2ตัว3ตัวฮะสำหรับทางตัวของไซกอนแฟนตาติกมาดูไปครับเอาไม่นาตายลอยก็จะตายครับแต่ว่าพยายามมาช่วยยังไม่ตายยังไม่ตายคุณผู้ชม
โอ้ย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  ลอยครับลอย โอ้พลังไคครับ
double kill จากลอยโอ้
โอ้นี่มันคือพลังไคนะฮะของ
ใช่นะครับแต่มี GA อยู่นะฮะใช่ครับแล้วก็ปล่อยค่อยปล่อยให้รถยิงเข้าไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยค่อยๆยิงตัว
มี GA อยู่ครับ
inhibitor ตรงกลางฮะ
เกมก็นิดนึงนัดสองนัด
ใช่ครับแล้วเขาไม่มี Spirit Rush ครับบวกนี่อันตรายมากฮะไปครับ
หายครับ
แล้วจะล่างต่อครับน่าจะได้อยู่
ไปล่างต่อครับ ล่างนี่ขึ้นได้เลยนะ
ใช่ไม่มีป้อมครับเนี่ยปักวงปักวอร์ดให้เรียบร้อยนะฮะ มาแล้วนะสิริรัตน์ก็ cooldown หมุนอยู่นะฮะตอนนี้
อ้าวใครไปซื้อ GA มาครับ
นี่ครับเอาเป็นไมนานครับผม
ซิลเวอร์ครับ
นะนี่ครับปั๊บเข้ามาครับแล้วติดสลิงช็อตเข้ามาครับวาเลนอยู่ด้านในวงครับโอ้แรงมากจิงกี้จะตายครับบอลคูณมาผลักเอา
โอ้เจงกี้ครับ เอามอนซูนผักให้อย่างนี้ขอบคุณเลยครับ
ยังไงนะวาเลนก็รอดออกไปได้ครับตู่สุดเอกครับโดน damage หนักมากจีโฟอยู่ทางด้านในครับออปติมัสกดสัญญาฮอกลาสยังไงต่อครับลอยโดน damage แรงมากเอาลอยตายเอาเวนแล้วไงเอานั่นไงโดนสวนครับเอาเอสครับเป็น pentakill จากทางตัวของไมนาสครับเอาแล้วไง
งานพีคครับ เพนตาคิวเอาจบดีครับ
ไอ้ยา
ตีแป๊บเดียวก็แตกแล้วครับ
ดีครับยังไงก็ได้ฮะแล้วก็ได้อยู่แล้วครับโอ้น่าเสียดายจริงๆ
โอ้พลาดนำมาทั้งเกมครับ
ฮะตัดสินใจพลาดไปนิดเดียวฮะ
พลาดทีเดียว
ไปครับถึง Nexus ครับแล้ว
GG เกมแรกแล้วครับ
GG Call ครับทางทีมไซงอน Fantastic Five นะครับได้แต้มแรกไปแล้วครับในรอบ grand final
ถ้าชนะได้ครับ BKT ก็น่าจะโล่งใจ
ไปลุ้นกันต่อในเกมหน้า
ในระดับหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้เราแข่งกันแบบ Best of Three นั่นเองนะครับ
ไฟสิ
Best of Five ขออภัยก็3ใน5ถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อน
แต่ Y นะครับ Y
ไวก็ไม่ได้เห็นนาน
ใช่แต่หากเข้ามาแล้วออกไม่ได้นี่น่าจะเหมือนกับ
เป็นตัวเท
เรวน่านะ
all in คล้ายๆจาวันโฟแหละแต่ว่าวายเขาจะได้เรื่องแบบจับตายจริงๆแต่ว่าเป็น one target นะ แต่จาวันโฟนี่จะเหมือนแบบการเป็นการคุมโซนให้เพื่อนนะครับ
ครับผมโอเคครับไปดูกันในเกมเลยเกรฟกับลูเชียนในทัวร์
โอเค
semi-final นี่เขาหยิบแต่2ตัวนี้เท่านั้นนะแทงใส่ G4 ครับขออภัยครับแล้วจังหวะนี้ไฟพิษไปครับแทงใส่จิงกี้ครับจิงกี้ยังคงไม่ตายครับทางฝ่าย
มาครับ G4 ต้องแฟดไหม ต้องแฟดแล้วครับแฟดช้าไปครับ
G4 ตายไปก่อนและ first blood ครับผม
แฟดบาเรียครับ
นะฮะรัวๆครับ วายมาจากทางด้านบนครับคุณผู้ชมครับแฟดเข้ามาต่อยครับโอ้ยแบบนี้ครับแตนยูไนเต็ดลงมาช่วยไม่ได้ครับเฮดไฟอิงเกรสโดนไป2คนในจังหวะนี้แต่ว่า
โอ้แฟดมาเลยครับ teleport ครับ
damage เหมือนจะว่ายังคงไม่พอครับทางฝ่ายของซูจิเอ็กเข้ามาแต่ว่าโดนต่อยไปก่อนขออภัยครับจังหวะนี้จิงกี้ก็
โอ้อูซี่ก็มาครับ
เก็บ kill ไปได้เป็น double kill ครับ รัวๆเลยนะ
ไปครับ โอ้เกมนี้กลายเป็น 007x นี่นิ่งเลยนะ
เดินเกมไม่ได้ครับคุณผู้ชมต้องกันก่อน
ครับ แล้ว G4 เฟสเช็คครับ
โอ้โหโดนชาไปด้วยครับ
หายดีครับ นี่คือผลประโยชน์จากการวอร์ดแอบอยู่ในบุช
BKT เขามาทั้ง5คนครับต้องยอมปล่อยแล้วนะไม่งั้นสู้ไม่ไหวครับ
แต่เกฟยังไม่มานะครับ
เนี่ยต้องแฟดหนีหรือเปล่าครับแต่ว่าแฟดเพนิไฟอิงเกตครับกดไวโกรดยกไป2คนจังหวะนี้แต่ว่าเกรฟยังคงอยู่ด้านหลังของคุณผู้ชมครับ
โอ้สวยครับ G4 ครับแล้วดูครับ G4 ไม่ไหวครับเก็บไปก่อนเลยครับ
แล้วทางฝ่ายวอลล็อกยังคงหนีอยู่ครับลอยมาแล้วแต่ว่าพยายามยิงอยู่ครับระเบิดไปครับจังหวะนี้ครับจะได้เก็บ
พุ่งเสียบครอบแฟดสวยครับ
kill ไปได้ครับสแตนยูไนเต็ดไปช่วยครับ
สแตนยูไนเต็ดครับ
แล้ว G4 ตายไปก่อนก็จริงครับแต่ว่าทุกคนครับ4คนที่เหลือยังคงเหลือรอดอยู่นั่นเองครับผม
ต้องไล่ครับ
จะแฟดท้อนไหมนะครับ
ไม่มีครับ รู้แล้วครับตอนนี้ แต่ต้องยกแหละครับต้องยกให้เขาครับ
ก็ดูนั่นดีนะที่รู้เวลาบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ตัวหน้าห้ามเสียนะครับ
พอสี่แล้วนี่ มันแย่มากนะครับ แต่มี vision ของ BKT อยู่นะ มีวอร์ดม่วงอยู่นะโหนี่ก็ เต็มแกขยันจริง
นั่นน่ะสิ
ๆต้องชมเชย
ออติมัส
เอา
พยายามชามใส่วาเลนตายแน่นอนจังหวะนี้ครับผมแล้ว 07ครับ
ไวโกครับแต่ไม่ทันครับโอ้หยาบแล้วครับ
แล้วพยายามกด ultimate มาครับเพื่อไล่ไปครับแล้วหายไปเลย2คนครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ หลุดครับ
ไม่มี vision ครับคุณผู้ชม
สติหลุดล่องลอยมากครับ
โดนบังคับ fight ได้นะจากการต่อยของวายนี่แหละครับต่อยมาหาครับหา
และวอลล็อก
G4 ครับโดนชามไปอีกครับทุกคน
หายครับ
หากันหมดเลยทีเดียวนะครับ
ผมว่าเป็นความประมาทแล้วทำไมไปลงทางนั้นครับ เสียหายหลายแสนเลยครับ
นั่นสิครับ
โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้เกม2นี่เอเดอร์ไฟเก็บแน่นอนนะครับ
คุมทุกอย่างเลยนะ
ใช่ครับ BKT เล่นรั่วมากนะฮะในเกมนี้ ดูดไปแล้วครับ G4 ครับเมื่อกี้เหมือนเดินติดอะไรไม่รู้ครับทอนสวยครับ
และจังหวะนี้ครับ G4 กด Petrifying Gaze ครับผมสโลใส่ไปครับกด
อ้าว แห่ช้าไปครับ
Twin Fang รัวๆรัวๆครับแล้วก็เรียบร้อยครับผม shutdown ไปได้
แต่อันติช้าไปนิดหนึ่งนะครับแต่
งานนี้มาครับลอยโดนครับแต่อันนี้แต่ลงมาแต่ว่าลงมาไม่ทันครับ damage เยอะเกินไปครับ
เนี่ยครับ
โดนวายใช่ไหม
เรื่อยๆครับ ยากครับ10,000อะครับ คือถ้าไม่ได้แบบว่า pentakill หรือ ace
โอ้ย G4 ครับจังหวะนี้ถึงจะมีไวโกรก็แฟดออกมาได้ครับเพทิไฟเกตโดนไป2คนแต่ยังคงไม่รอดอยู่ดีครับจังหวะนี้กดมอนซุนเพื่อดีดเพื่อหนีนั่นเองครับ
โอ้ยหายดิครับ G4 ครับ โอ้ย
แล้วก็ได้มันมาแบบไม่เสียอะไรเลยนะครับ
ยังครับ ยังปล่อยอยู่ฮะเดี๋ยวอินที่แตกนะครับ
ชามโดน 0.x แล้วกดไวโกรครับช่วยได้แต่สุดท้ายยังคงไม่รอดครับด้วย
โอ้ ยวายโกครับ
damage ที่เยอะเหลือเกินจากออปติมัสอารินั่นเองครับ
แล้ว จบได้เลยนะครับเนี่ย
ออสลอชาโดเข้าไปหาวอลล็อกครับแฟดมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวยก
G4 ครับคงจะไม่รอดแน่นอนครับคุณผู้ชมแต่ยังกดแล้วไม่ได้
อีกแล้วครับ โอ้ยกดเกาะได้อยู่ครับ
กดทุกอย่างครับแต่ก็น่าจะรอดยากครับด้วยการปั่นนั่นเองครับและเชนอยู่ในวงล้อมครับคงจะไม่มีใครสนใจครับกดมอนซุนดีดกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ
เอสไหมครับ ยังหนีได้อยู่ครับ
แฟดไม่ได้แฟดครับต่อยเข้ามาหาวอลล็อกครับแต่สุดท้ายครับผมก็
นี่ครับ
มาเก็บ minion หน้า Nexus ครับแล้วก็ตี
โอ้โห
Nexus turret ครับผม
Teleport teleport
ต้องยอมจริงๆครับ
โอ้เกม2อย่างรวดเร็วครับ GG นะครับ
เรียบร้อยครับชัยชนะในเกมที่2ครับไซงอนแฟนตาซีไฟว์ได้ชัยชนะไปเหนือ BKT ครับคุณผู้ชม
โอ้ โห งานหนักเลยฮะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมนะต้อง เขาเรียกว่าไงอะเกมสุดท้ายต้องเอาหน่อย
เอาหน่อยนะครับ
นะเอาหน่อยนะครับ
คือชุดใหญ่จาก BKT แล้วนะในแชมเปี้ยนชุดนี้คือโอกาสแพ้นี่มีน้อยมากสำหรับสถิติที่แข่งขันกันมันที่ไปสำหรับแชมเปี้ยนชุดนี้ครับคุณผู้ชม
ใช่ครับและตอนนี้ครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเข้าไปดูนะครับในเกมที่3นะครับของรอบ grand final ครับผมไซงอนแฟนตาสติก5และ Bangkok Titan ครับเข้าไปดูเลยครับ ที่แคสซิโอเปียเนี่ยจะไปแลกอะไรกับตัวโอเรน่าเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันคุ้มเลยนะ
เอาครับ 0.x เข้ามาแล้วครับ
นี่ครับออกมาแล้วครับจะเอาครับจ้าเอครับมาบังคับให้แฟดครับไม่แฟดและเอ็กซอร์จ่ายแล้วนะครับโอ้แล้วมันจะยอมตายไปเลยครับ
ไม่เสียแฟดด้วยครับ
เคลสไปแล้วครับ แล้วจริงๆนะคือทั้งจาวานทั้งเมาไค แคสซิโอเปียนี่หนีจากทางเฮคาริมได้ยากมากแล้วติดชาร์จมาครับดักพาเซตด้วยครับดอทิสนานี่ครับดึงตะเกียงมาครับแฟดออกยังโดนเดซเซนเทนแล้ววอลล็อกโดน
โอ้ my god
damage หนักมากวาเลนพยายามจะมาปัด damage ช่วยครับทั้งเกราะอะไรทุกอย่างแต่ไม่พอครับโอ้แล้วนี่ยังไงโอ้นี่ครับ ultimate เข้ามาครับเอางานยามา2ตัวครับผม
ไม่มี
นะคือต้องบอกว่าเมื่อกี้นี่ยังไงก็ตามเมื่อกี้วอลล็อกก็น่าตายแล้วอะนะครับน่าจะไม่รอดแล้วแต่เขาแบบอะไรไอ้หน่อยก็ยังดีครับอ้าวแล้วนี่มีคนหลงครับ
โอ้
<laughs> นะหลงครับแล้วเอาบิดลอยกลับมาครับโอ้ยฮะเจ็บเหมือนกันนะครับแต่ด้านหลังครับก็ยัง
ไฟหนึ่งคนเก็บมาคืนได้บ้างดีกว่าเสียไปหมดเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มาที่ mid lane ครับเสียบเข้าไปใส่ออปติมัสครับไล่ skill เข้าไปแต่แฟดเข้ามาครับคัตตาคริซึมเข้าไปครับโดนเอ็กซอร์ด้วยจินคีครับพยายามจะมาทำนู่นทำนี่ครับสมัยยัด slow ไว้ครับตอนนี้อ้าวโดนตายไปก่อนครับโอ้โหสำหรับจาวานนะฮะแล้วจินคีครับนี่ครับพี่ม้ามาแล้วพี่ม้าออนนภาครับขอสืบหน่อยซิโอนี่ครับสวยครับสำหรับวาเลน
เอ้า อ้าวแล้ว วาเลน
นะตามก็เกินไปหน่อยนะครับ แต่ตรงกลางนี่ก็ไม่มีเลยครับคู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะผัดกันฟาร์มกันแล้วเขามี home guard แล้วนะระวังนะครับนั่นไงฮะเขามาแล้วครับพี่ม้าไงล่ะจะใครล่ะโอ้โหลอยบอกนี่ไม่ใช่แล้วแบบนี้ครับ
โอ้โห
ulti ตามมาเฟียแล้วปาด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 เรียบร้อยครับ3-0-1ที่คล้ายกับว่ามันก็ดีนะแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเขาเอาตัวเองไปแลกอะไอความแรงที่ไม่สุดอะมันก็จะ
ชนะครับ
ความเก่งของเขามันจะต้อง delay ไปอีกนานเลยนะฮะต้องชาร์จถ่วงเวลาไปครับโอ้แล้วโดนเจ็บมากครับสไลด์กริมเข้านั้นนะก็เพนิไฟแกงเข้ามาครับช็อคเวฟ้มาครับสบายยัดแต่ว่ามีวันสวนถ่วงเวลาอ้าวสวยมากครับจากวาเลนนะแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับวอลล็อกตามมาแต้มทีมไฟครับนี่ครับจับงุ้งน็อกอัพใส่อูซี่ครับแล้วนี่กับเดอะบ็อกค้างไว้สวยงามมากแล้ววอลล็อกพุกกลางวงครับแจนหน้าบวกได้สวยแล้วรอบนี้เฮคาริมโดนเอ็กซอร์ครับโดนยิงครับจนนี้ครับเรียบร้อยครับเฮคาริมตายจินขี้ไปแต่ไม่พ้นระยะยิงแล้วอูซี่ก็จะตายโดนเสียครับเหลือแต่ปีโป้รสองุ่นครับเรียบร้อยครับคุณได้รับปีโป้1
อ้าว มาครับผม โอ ว้าว
EA ฮะ
ปีโป้เลยนะครับปีโป้ที่ต้องละลายระเหิดเลยทันทีก็ถือเร็วนี้นะเพราะว่าเขาน่าจะรู้
โอ้โห ถือว่า
เวลาบูบัฟหรือเปล่าครับทางฝ่าย
ก็รออยู่ฮะก็แคมป์ครับผมและเดินเข้ามาเขามีวอร์ดนะฮะรู้แล้วนะครับว่าเดินมาอย่างนี้ครับโอ้แล้วเดินกันเป็นหมู่อย่างนี้เอ้ยไม่ดีนะฮะเดี๋ยวใส่ก่อนครับแต่ที่เขาใส่ก่อนครับเขาลิงมาครับแล้วเจโฟอยู่ในวงเราก็โดนเสด็จเทแล้วเกี่ยวตามมาเพลสแอร์ไลน์สวัสดีปีโป้
N5 โอ้
แล้วโอ้โห นะฮะช็อตนี้นี่ยืดหยุ่นแบบ2รอบครับมาถึงที่เลยครับนี่ครับดึงไฟครับคาตะคริซึมไปครับบังคับให้โดดครับและนี่ครับทวิตเต็ดแอดวานซ์ใส่ออปติมัสครับติดตามมาแจมดีไฟก็แปดลงมาพยายามจะหนีแล้วนี่ครับ
ไปไกลเกิน นะ โอ้
damage ออกมาแต่ยังไม่ตายมอนซูนมาครับจะถ่วงเวลาให้ลอยโดน damage หนักมากครับให้คาริม ulti เข้ามาแบบนี้ฮะโดน damage เต็มๆลอยนืนหน้าหัวเหลือเกินนะแล้วจ่าเอกครับโอ้โหครับไปแบบขึ้นทางด่วนเลยครับจ่ายขึ้นทางด่วนเจอด่าน
นี่ก็โกย
โอ้ยติดแล้วด้านหลังโอ้โหทีมงานมารับแบบนี้ครับอาร์เซบอกตายก็ได้ฮะตายดีกว่าครับแบบนี้วอลล็อกมันจะกลับไปแล้วก็แซกมาครับแยกไม่ได้แล้วโอ้ตะเกียงสวยงามมากจาวานที่มาเป็นเทียมแมทเนี่ยมันจะดัน
แต่ว่า มากครับ
minion ค่อนข้างเร็วนะครับฟาร์มเร็วแล้วตอนนี้ครับมาแล้วเขาเห็นก่อนครับ BKT เห็นก่อนครับแปดเข้ามาเฟรครับแล้วเดอะบ็อกกักเมาไข่ไว้ฮะแล้ววาเลนโดน
โอ้
damage หนักมากก็แต่ยังไม่ตายครับนี่ครับจินกี้เข้ามาเอาจนได้ครับคาตักซิมค้างไว้แบบนี้ยังไงครับอูซี่ยังไม่ตายยังเหนียวอยู่ครับตอนนี้แล้วชักเวฟวอลล็อกไม่น่ารอดโอ้ยังแปดแต่นี่ครับล็อกเก็ตจำจามครับแล้วโดดเป็นมาริโอเลยครับแต่ไม่อยู่เลยครับไม่รอดแล้วฮะจะเอาเลยครับผมนะในด้านหลังครับทางตัวของทีมไซงอนแฟนตาติกไฟก็กำลังมาแล้วบิดใส่จีโปเต็มๆครับโอ้โหแล้วแซกก็มาแบบนี้โอ้สวยมากครับมอนซูนมาได้ดีครับสมัยยัดไปแต่ยังไม่มีผลครับจีโปครับแปดออกไปครับแล้วยังไงต่อตอนนี้พี่มาอยู่ทางด้านไปกับจีโปครับโดนทิศนายิงไปครับตอนนี้ไมนายิงฟรีอยู่ลอยต้องถอยไปแล้วครับตอนนี้นะอยู่ไม่ได้แล้ว triple kill ค้รับแล้วโดดรัวๆโดดรัวๆครับโอ้ไซงอนแฟนตาติกไฟสวยงามมากนะในไฟมาที่ด้าน
1-4 บารอน อู้ มินัส โอ นี้ครับผม
inhibitor ทางด้านล่างครับแล้วนี่ครับดูป้อมครับปับปับปับระเบิดครับดึงจีโป
ดูป้อมครับ โอ้ โอ้
โอ้นี่ก็หายเลยก็สวยงามมากครับแต่ทางตัวของไซงอนแล้วด้านหลังครับวงแตกครับงานเข้าครับโด reset รัวๆนะไมนายังคงยิงอย่างเมามันครับมีเกาะแต่ทางตัวบัตเทอร์สเตอร์ครับและยังคงมีเกาะอยู่รัวๆนะครับโอ้แล้วนี่ครับยังไงต่อครับพยายามไล่ยิงทางเมาไคแปดหนีไปโอ้โหจะตายคาบ้านเลยฮะโอ้แรงจริงๆ
แรงจริงๆครับ ระเบิดนะครับจาก Explosive Charge นั่นเองจากทิศน่าครับเต็ม stack นี่แรงเหลือเกินครับ
เอาละครับงานเข้าครับปิดเกมได้เลยครับตอนนี้ครับหนทางของแชมเปี้ยนอยู่แค่เอื้อมมือครับสำหรับไซงอนแฟนตาติกไฟแล้วโอ้ดูเทอร์เน็ตครับเลื่อนลงอย่างเร็วลงอย่างเร็วจะทำยังไงดีครับเหลือเวลาอีก10 วินาทีครับพี่ม้าเข้ามาป่าใส่ทางตัวของลอยเกือบตายครับเหลืออยู่หน่อยห้นึ่งโอ้รอดออกไปได้นะแต่ยังตีเทอร์เน็ตอยู่ทางด้านซ้ายเตรียมปิดเกมเลยทีเดียวนะยังไงดีครับตีกันเด็กสั้นครับแชมเปี้ยนกำลังจะมาแล้วและแน่นอนว่าแชมเปี้ยนของซีซั่นนี้ครับไซงอนแฟนตาติกไฟ
โอ
นะสวยงามกับ 3-0 เดอะดรีม